เพื่อนๆวันนี้นะครับผมแบงค์รถมือสองทุกรุ่นนะครับเรามีเจ้า Chevrolet Captiva นะครับเข้าใหม่1คันนะครับคันนี้เป็นปี 2012 นะครับเป็นตัว 2WD นะครับเครื่องเบนซินนะครับเกียร์ออโต้ออกห้างป้ายแดงล้านกว่านะครับวันนี้ผมจัดให้เร้าใจเลยให้เพื่อนๆไปใช้งานนะครับ 155,000 บาทพอนะครับคันนี้มีชุดแต่งมีไฟท้ายหน้าหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะตากล้องมาใกล้ครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับเดิมๆโรงงานเลย มีบันไดข้างนะครับมีล้อแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วก็ไฟหน้าแต่งนะครับของต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับของ LED นะครับนี่นะครับ วันนี้ให้ตากล้องอายุ 83 ปีถ่ายนะครับนี่ ภาพค่อนข้างช้าหน่อยนะครับวันนี้ตากล้อง อายุ 83 ปีนะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะครับคันนี้ Chevrolet Captiva นะครับ เครื่องเบนซินนะครับใช้น้ำมันล้วนนะครับภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารครบนะครับเบาะสามารถปรับพับราบได้แบบนี้นะครับแล้วก็จะนั่งหรือจะนอนนะครับได้สะดวกสบายเลยนะครับลูกเด็กเล็กแดงนะครับขึ้นได้เลยนะครับคันนี้ ใส่ของเก็บสัมภาระนะครับหรือว่าจะใส่แหลกหลังคาด้านบนนะครับก็ได้นะครับ เบาะสามารถพับราบแถว3แถว2ได้หมดเลยนะครับชอบแบบไหน อ่ะตากล้องมาใกล้ครับ สีสันรอบคันประมาณ 80% นะครับสีรอบคัน นี่นะครับ ตากล้องให้ดูสีรอบคันนะครับ นี่นะครับ สีสันรอบคันประมาณ 80% ไฟหน้าเป็นตัวแต่งของตัวนอกนะครับ ตัวต่างประเทศนะครับ นี่นะครับ นี่รีวิวแบบเรียวๆเลยนะ ให้คุณยายวัย 83 ปีอัดนะครับค่อนข้าง ต้องใช้ ทักษะนิดนึงนะครับนี่แล้วก็ภายในนะครับเป็น สีดำนะครับ Super Black นะครับสีดำภายในสะอาดนะ